เอาละครับเพื่อนๆกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูคอนเทนต์ในส่วนของเราจะมาเปรียบเทียบกันครับถ้าเราจะเล่นสายงบน้อยระหว่างสาย skill ลดไล่นะครับและก็สาย ADL ความเร็วในการโจมตีและก็ cri เราจะไปบิ้วอย่างไรครับและเราจะทำยังไงถ้าเราจะเล่นสายงบน้อยและเราจะไปทำค่าสถานะต่างๆของมันเนี่ยให้อยู่ประมาณไหนครับเพื่อที่จะไม่เปลืองงบประมาณนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวผมแล้วกันนะครับว่าถ้าเราเล่นสายงบน้อยเนี่ยเราจะเล่นแบบไหนมากกว่านะครับถึงจะประหยัดงบจริงๆนะครับผมโอเคถ้าใครคิดว่านะครับคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผมใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ8บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา35บาทครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเอาละครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมเรามาเข้าสู่เนื้อหากันก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเราจะเล่นสายงบน้อยนะครับเอาจริงๆนะสายงบน้อยเนี่ยที่ทำของง่ายที่สุดนะครับและของเนี่ยในตลาดราคาค่อนข้างที่จะไม่แพงและก็ในการ craft ต่างๆเนี่ยในการบิวค่าสถานะต่างๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นสายลดไล่นะครับหรือถ้าเราเป็นเน้นในส่วนของค่า fast นะครับผมในส่วนของอาวุธเนี่ยเราก็ต้องใส่ในส่วนของอาวุธลดไล่เหมือนกันนะครับต้องเป็นค่า fast นะทุกคนถ้าเราจะเล่นสาย ADL เนี่ยบอกเลยนะครับว่าความต่างของเรื่องงบประมาณเนี่ยต่างกันเยอะมากซึ่งงบประมาณนะครับถ้าเราจะไปลงในส่วนของสาย ADL เนี่ยพวกความเร็วในการโจมตีต้องไปเน้นนะครับในส่วนของ1ความเร็วในการโจมตีนะครับผม ASPD นะแล้วก็ในส่วนของคริด้วยนะครับเพื่อที่จะเล่นในส่วนของนกนะ ประมาณนี้นะครับยิ่งเราตีปกติเนี่ยโอกาส 40% นกมันก็จะออกไวอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะแล้วเราก็ถ้าเรา ถ้าเราจะเล่นสายนี้นะครับเราก็จะต้องเน้นในส่วนของ ASPD เนี่ยให้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับในเพื่อนของผมนะครับถ้าเขาเล่นในส่วนของสาย ADL หรือ ASPD เนี่ยผมเห็นเขาอัพไปประมาณเกือบ 7,000 นะซึ่ง 7,000 นี่เขาตีแบบรัวๆเลยนะครับซึ่งนั่นแหละอย่างที่ผมบอกครับถ้าเราจะไปบิวตรงนี้เนี่ยโอ้โหใช้งบประมาณเยอะมากนะครับผมก็ต้องคนมีงบเนาะมันถึงจะบิวได้นะครับแต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับสาย fast นะครับหรือสายงบน้อยเนี่ยผมมองว่าลดไล่เนี่ยจะดีกว่านะครับซึ่งมันจะบิวแค่3ค่าเองนะครับก็คือหลักๆก็คือในส่วนของค่า fast นะครับบิวให้ถึง 3,000 ครับลดไล่นะแล้วจากนั้นนะครับก็จะไปบิวในส่วนของค่าเจาะเกราะกายภาพนะครับผมถ้าเราเล่นฮันหรือว่าเราเล่นสายอื่นนะครับลองเอาไป adapt ได้นะครับผมลองเอาไป adapt ได้นะในส่วนของเจาะเกราะกายภาพเนี่ยก็เน้นๆเลยยิ่งเราทำได้เยอะเราก็จะยิ่งแรงนะครับผมประมาณนี้นะและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเน้นทุกคนอยู่แล้วทุกสายอยู่แล้วก็คือค่า ATK นะครับเน้นตามจำนวนงบประมาณที่ตัวเองทำได้ครับอย่าไปฝืนเยอะนะครับผมในส่วนของ ATK เราก็เอาเท่าที่เราทำได้นะครับผมประมาณนี้นะในส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมเล่นสายอะไรอ่ะทีนี้เราจะมาดูว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นสายลดไล่เราทำ damage ได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นสายลดไล่อย่างที่บอกครับเราก็เล่นแบบไม่ต้องไปบิวอะไรเยอะมากมายนะครับเราจะเน้นแค่ damage เจาะเกราะนะครับแล้วก็ ATK แล้วเราก็จะเล่น skill อย่างเดียวนะครับปล่อยให้มันออก skill ให้ไวมากขึ้นแค่นี้เราก็ทำ damage ได้แล้วนะครับเราก็จะหมดงบประมาณเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่ถ้าเราจะไปเล่นสาย ADL อ่ะอย่างเช่นของผมนะครับเล่นสายความเร็วในการโจมตีนะครับที่ผมจะต้องไปบิวนะครับหนึ่งแหละผมก็ต้องไปใส่อาวุธนะครับอย่างเช่นอาวุธ50เนี่ยผมก็ต้องไปใส่ในส่วนของอาวุธ ASPD เห็นไหมมันก็จะแพงหน่อยนะครับถ้าอยู่ในตลาดนะถ้าสมมติว่าเราเปรียบเทียบในของในตลาดนะครับณปัจจุบันเนี่ยของมันออกมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าราคามันก็ยังสูงอยู่ก็คือ 230,000นะครับโอ้ช่วงแรกๆนะบอกเลยมันโคตรแพงเลยนะครับอันนี้ก็คือราคามันยังลดมาแล้วนะครับสำหรับธนู ADL นะถ้าเราไปดูธนูลดไล่เลเวล50นะครับผมก็อยู่ประมาณ ราคาเท่าไหร่เนี่ย 89,000 เองนะครับซึ่งมันต่างกันมากนะ Tarisland เนี่ยเราอาจจะไปใส่ ในส่วนของ fast นะครับผมเพื่อเพิ่มค่า fast ให้มันเยอะมากขึ้นใช่ไหมถ้าเราเล่นสายลดไล่นะครับแล้วถ้าเราเล่นสาย ADL นะครับเราก็ใส่เหมือนผมก็ได้นะครับใส่ cri แบบนี้หรือว่า ASPD ก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมและประดับนะครับประดับเนี่ยก็ผมเนี่ยจะเน้นในส่วนของ P Def เจาะเกราะถ้าเล่นสายลดไล่เหมือนกันก็จะเล่นเหมือนกันครับก็จะเอาเจาะเกราะมาใส่นะครับผม แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็จะเล่น cri เพื่อที่จะเน้น cri ให้มันเยอะมากขึ้นนะครับผม เพื่อนมันก็จะเห็นแล้วนะแต่นะครับถ้าผมจะเล่นจริงๆนะประดับนะผมจะไม่ใส่ cri ครับเพราะว่าทำไมเหรอครับซึ่งประดับ cri นี่มันค่อนข้างเหนื่อยมากๆครับถ้าเป็นไปได้นะผมก็จะใส่ ASPD นะครับผมนี่นะ ผมจะลอง test ให้ก่อนนะครับทำไมผมถึงทำ ASPD มาด้วยนะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะซึ่งผมอยากจะบอกว่าการที่เราจะบิวคริจริงๆนะครับผมต้องบิวค่อนข้างเยอะมากครับผม บิวคริเนี่ย เพื่อนในกิลนะครับผมอันนี้ผมไป test กับเพื่อนในกิลนะเพื่อนในกิลเนี่ยคริประมาณ 15,000 ครับผม มันก็ยังไม่ออก 100% นะ ถ้าเพดานคริจะ 100% จริงๆเนี่ยโอ้โหผมมองว่าเกือบ 20,000 กว่าเอาจริงนะครับผมขนาดเพื่อนผมมันลองบิวดูว่าให้คริมัน 15,000 เนี่ยมันยัง โอ้โหได้ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ประมาณ 40% ได้นะครับผม 40-50% อะประมาณนั้นนะครับที่มันออกนะ คือมันก็ไม่ได้ออกแบบตลอดนะครับผมแล้วก็มันไม่ได้ออกถี่ด้วยแล้วแต่ดวงนะครับว่ามันจะออกไหมครินะผมก็เลยมองว่าคริเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปเน้นเยอะนะครับมันจะหมดเยอะถ้าเราเล่นสาย ADL นะสายลดไล่ไม่เกี่ยวนะครับถ้าเล่นสาย ADL เนี่ยคริแบบหมดเยอะมากนะครับถ้าเราจะบิวจริงๆนะมันก็เลยทำให้สายนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับสำหรับเกมภาคนี้นะ skill ละ10 ครั้งดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไป test พร้อมๆกันแหละเราไม่ต้องไปซีเรียสครับไม่ต้องไปใช้ตัวเลขอะไรหรอกเราใช้ความรู้สึกแบบนี้แหละลองใช้แบบว่าตีไปสัก10 ครั้งอ่ะเราไปดูว่าอีกคีมันออกบ่อยไหมถ้าตีกับมอนที่เลเวลไม่ได้ห่างอะไรกับเราเยอะนะครับเดี๋ยวจะลองกับตัวนี้แล้วกัน ปล่อยนกครั้งที่9ครับไม่ติดนะครับ เดี๋ยว double strike ครั้งที่10ครับ เราจะวัดกันแค่นี้อ่ะติดครับผมโอ้โห double strike 10 ครั้งติด1ครั้งนะครับผมนี่นะติด1ครั้งนะครับโอเคนะเห็นไหม32,000นะครับติดครั้งสุดท้ายติดครั้งที่10นะครับปล่อยนกครั้งที่10ครับเอาให้จบโอติดครินะครับพอดีนะโอเคก็เดี๋ยวเราสรุปกันแล้วกันนะครับ2 skill ที่ใช้ไปนะก็คือ skill ปล่อยนกเนี่ยจะออกบ่อยกว่านะครับก็คือ10ครั้งเนี่ยติดอยู่ประมาณ3ครั้งนะจากที่เห็นนะครับ double strike เนี่ย10ครั้งติด1ครั้งนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราจะเล่นสายคริเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โห บิวมาประมาณ3,700เหมือนผมเนี่ยเห็นไหมมันก็ออกยากครับผมคริบอกเลยว่าเกมนี้คือติดยากมากนะครับติดยากมากเอาจริงๆติดยากมากครับผมเลยมองว่าถ้าเราจะ บิวเราอย่าเพิ่งไปบิวคีนะครับผมเอาคีเนี่ยแบบไว้ที่หลังเลยนะครับถ้าจะบิวนะเอาแบบว่า ไม่มีอะไรใส่หรือว่าไม่มีอะไรทำเงี้ยนะครับถ้าเราจะไปลงเนี่ยเราไปลงASPD ดีกว่านะครับผมมองว่าน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่า1 ASPD ถ้ามันไป combo กับกายภาพนะครับอันนี้ได้ทั้ง2สายเลยนะได้ทั้งสายลดไล่กับสายADL นะครับได้ทั้ง2เลยมันก็จะไป combo กับเจาะเกราะนะครับผมเจาะเกราะนะมันก็จะทำให้เราแบบว่า burst damage อะได้ตลอดนะครับได้ตลอดนะพอ skill มามันก็ได้ใช้ skill บ้างนะครับ พอ skill มามันก็ได้ใช้ skill บ้างมันก็แรงบ้างนะผมมองว่ามันน่าจะคุ้มกว่านะครับถ้าเราจะเล่นแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเอาเป็นว่าจากที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับจากที่ผมได้ลอง test ดูแล้วนะครับผมมองว่าอีกคีเนี่ยอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปบิวเลยแล้วกันผมก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นเราก็ไปเอาประดับในส่วนของASPD นะครับมาใส่ดีกว่านะค่อนข้างน่าจะคุ้มกว่านะครับเราก็ไปเปลี่ยนคีนะถ้าเราจะใส่ Talisman นะให้เราไปใส่ ASPD เลยนะครับตรงนี้นะถ้าเราจะเน้นอันนี้ก็คือลดไล่นะครับสายลดไล่นะ Talisman นะครับถ้าเราจะใส่ตัวนี้ดีกว่านะครับถ้าเป็น Talisman นะก็จะเป็นTalisman ASPD นะครับแล้วก็เจาะเกราะกายภาพนะครับเซตนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะ work กว่า ถ้าเราจะไปใส่นะครับประมาณนี้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับแต่ในส่วนตัวผมมองว่า ถ้าทำของมาประมาณนี้เนี่ยมันน่าจะ work กว่านะครับ work กว่านะคลิเนี่ยมันต้องทำโอ้โหเยอะนะครับเพื่อนผมทำ15,000ครับผมยังไม่เห็นว่ามันจะออกแบบนานๆทีออกอะนะครับผมถ้าเล่นแบบคลินะ crit rate นะครับผมประมาณนั้นนะโอเคถ้าเราทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของเรื่องของการ์ดนะครับการ์ดนะให้ใส่เป็น strength ไปเลยนะครับเรามี strength เราก็ใส่เข้าไปเลยขอแค่มีนะครับแต่ผมอ่ะไม่มีนะครับแต่ถ้าเราจะใส่การ์ดนี้ก็ได้นะครับถ้าใครเล่นสาย skill นะครับก็จะเพิ่ม speed up นะลดไล่นะครับผมใส่ตัวนี้เข้าไปก็ได้แล้วก็ถ้าใครเล่นสาย damage นะครับก็อาจจะใส่ตัวนี้เข้าไปก็ได้ครับเพราะว่ามันได้เจาะเกราะนะครับเจาะเกราะกายภาพนะหรือถ้าเราไม่มีเลย หรือถ้าเรามีนะครับแมนติสก็ได้นะครับก็ใส่เข้าไปอีกนะครับเป็น3ใบ4ใบเลยก็ได้นะแต่ผมไม่มีนะครับผมตรงนี้นะผมก็เลยต้องจำเป็นหาของมาใส่ก่อนนะครับผมก็ใส่มดเข้าไปก่อนนะครับประมาณนี้นะในส่วนของชุดเกราะเนี่ยไม่ขอพูดละกันนะครับเอาอะไรก็ได้นะ วิด PDEF MDEF นะครับแค่นี้เองเอาอะไรก็ได้นะครับใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็ Talisman หลักๆ Talisman เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเราเล่นสายลดไล่ใช่ไหมลดไล่นะครับเดี๋ยวเราไปดู Talisman นะลดไล่เนี่ยมีอะไรให้เราใส่บ้างนะครับอันสำหรับการ์ดบอสเนี่ยผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับมันเรามาทางสายงบน้อยเนาะ ต้องคนมีงบนะครับถึงจะทำได้โอเคเรามาเริ่มตั้งแต่ ตัวนี้ดีกว่านะครับเมอร์ลินนะ สำหรับเมอร์ลินเนี่ยเป็นเจาะเกราะนะครับถ้าเรามีเราก็ใส่ได้นะเมอร์ลินนะครับสำหรับ Talisman นะใส่เมอร์ลินเข้าไปก็ได้นะครับ เจาะเกราะเนี่ยมันก็เหมาะกับทั้งสายลดไล่นะครับทั้ง สาย ADL นะครับได้หมดนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นสาย ADL นะครับจะให้ ASPD นะก็ใส่เข้าไปได้นะครับสำหรับ Talisman นะตรงนี้นะครับผมก็อยากได้อยู่แต่ไม่มีงบประมาณอะช่วงนี้ตลาดมันพังครับทำอะไรไม่ได้เลยใบละ40,000ก็จริงครับแต่ถ้าจะทำจริงๆอ่ะมันต้องใส่ ใบ3ใบนะครับจะได้ ASPD นะ309นะครับคือมันได้เยอะนะได้เยอะนะครับแต่มันต้องจ่ายไป 200,000นะครับค่อนข้างโอ้โหโหดเกินนะครับโหดเกินนะโหดเกินไม่ไหวนะครับไม่ไหวตอนนี้คืองบไม่มีนะครับตลาดมันไม่เดินนะครับขายอะไรก็ไม่ออกผมก็เลยไม่กล้าทำนะและทีนี้นะครับถ้าเป็นนางเงือกนะครับนางเงือกเนี่ยเป็นสาย fast เนาะ สาย fast นะครับตรงนี้นะสายลดไล่ก็ใส่ได้ครับจะได้ speed up ขึ้นมา แล้วก็หมูนะครับจะเป็นสาย cri อย่างที่ผมบอกนะครับถ้า cri เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปทำดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกแหละ cri อย่าเพิ่งไปทำนะครับ เราไปบิวจากอันอื่นก็ได้นะครับบิวจากอันอื่นให้มันได้สักประมาณ 3,000 3,500 ก็พอแล้วนะครับอย่าไปบิวเยอะซึ่งถ้าบิวเยอะเราจะไม่ค่อยเก่งครับ cri มันออกยากเกมนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าหมูป่าจะเพิ่งไปใส่นะครับถ้าจะใส่ก็ใส่ตรงนี้ดีกว่าจะได้ AGI นะครับเห็นไหม AGI ทั้ง7เลยอันนี้น่าจะคุ้มกว่านะครับถ้าเราเล่น Talisman นะครับTalisman นะก็อันนี้สาย ADL เนาะถ้าลดไล่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับได้เลือดนะ ไม่ต้องใส่ อันนี้ก็ถามว่าถ้าไม่มีนะครับไม่มีก็ใส่ได้ ASPD 79 นะครับอันนี้ก็เป็นลดไล่นะครับอันนี้ก็จะงบประมาณลดลงมาหน่อยนะครับสายลดไล่เนาะงบประมาณหน่อยนะครับ ทีนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะถ้าใครจะเล่นในส่วนของสายงบน้อยนะครับสายงบน้อยนะการ์ดที่เราแนะนำใส่นะครับทั้ง2สายเลยที่ผมจะแนะนำเนาะทีนี้เรามาดูaccessory นะครับประดับทั้งสองข้างนะประดับทั้งสองข้างเนี่ยถ้าเป็นสายลดไล่นะครับสายลดไล่เนี่ยเขาก็จะ1เล่นในส่วนของเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะอาจจะใส่เจาะเกราะทั้งสองข้างเลยก็ได้นะไม่ผิดนะครับอาจจะใส่เจาะเกราะทั้งสองข้างเลยเพราะว่า Talisman เราไปใช้ในส่วนของเซต fast แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราจะใส่นะครับเราไล่มาเลยตั้งแต่ไข่นะครับนี่ไข่มดเลยไข่มดเนี่ยเป็นขี้ ไข่มดเนี่ยเป็นเจาะเกราะนะครับเจาะเกราะกายภาพนะอันนี้ลดไล่ก็ใส่ได้ ADL ก็ใส่ได้ครับผมตรงนี้นะนี่คือการ์ดดีนะถ้าดูราคานะครับ 55,000 เลยนะโอ้โหถ้าตลาดมันเดินเหมือนแรกๆนะผมน่าจะกวาดเยอะแล้วนะครับน่าจะทำแบบ4ดาว5ดาวได้อะคุณ โอ้เสียใจนะครับช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับในการอัพการ์ด แล้วก็ต่อมานะครับถ้าเป็นปลาเนี่ยก็จะเป็นสายลดไล่นะครับอันนี้ใส่เข้าไปได้ครับผม ถ้าเป็นสาย ADL นะครับก็ใส่ AG 12 อันนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับถ้าเป็น Requiem นะครับถ้าใครมีงบทำ Requiem เนี่ยใส่ Requiem เข้าไปเลยจะคุ้มมากๆนะครับตรงนี้นะถ้าใครเล่นสาย ADL นะครับ ต่อมาครับอันนี้ก็จะได้ ASPD 103 นะครับถ้าใคร จะเล่น ADL ก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับถ้าไม่มีนะแต่แนะนำก็คือ Requiem จะดีที่สุดนะครับ ต่อมาเนี่ยก็อันนี้ได้รักษาไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับอันพวกนี้ ของผมไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่อันนี้ AG 7นะครับถ้าไม่มีงบละกันไม่มีงบนะไม่มีงบในส่วนของการเอา Requiem นะครับหรือเราไม่ได้ drop การ์ด Requiem อย่างเงี้ยเราก็ไปใส่ตัวนี้ได้นะครับตะกแตนได้นะได้ AG 7นะครับเราก็อาจจะอัพได้ไข่ก็ใส่ได้นะครับได้ ASPD 90 อันนี้ก็จะงบประมาณมันก็จะลดลงนะครับลดลงตาม ลักษณะสีของใบนะครับ อาจจะใส่ชอนชอนก็ได้ชอนชอนเนี่ยก็จะลองลงมานะครับชอนชอนจะลองลงมาจาก Requiem นะครับใส่ชอนชอนเข้าไปก็ได้เพราะว่าชอนชอนมันก็จะคุ้มกว่าอยู่นะครับ 22,000 เอง ไม่ใช่ปะวะ 36,000 นะครับชอนชอนนะชอนชอนก็ 36,000นะครับอย่าไปตรงนี้นะอย่าไป steal นะครับได้ AGI ขึ้นมาตั้ง 27 นะครับผมถ้าไปดูการ์ดของผมนะการ์ดของผมที่ผมใส่นะปัจจุบันนะครับถ้าเป็น Talisman เนี่ยผมก็จะใส่ตัวนี้นะครับผมนี่นะทิปบัคนะครับจะได้ AGI 14 แต้มนะอันนี้ผมทำ2ดาวเองนะครับไม่กล้าทำ3ดาวอันนี้เนี่ยพอดีการ์ดมัน drop นะครับก็เลยได้ ASPD มา 237 จากตรงนี้นะครับจากการ์ดตรงนี้นะสำหรับ Accessory นะครับอันนี้ก็การ์ดมัน drop นะครับ ปิโก้ปิโก้นะครับได้ ASPD มา 270แล้วก็ตัวนี้นะครับ ASPD 103 ถ้าทำเป็น 2 ดาวได้ยิ่งดีนะตรงนี้ Requiem นะครับ Requiem เนี่ยได้ AGI นะครับตรงนี้นะถ้าอัพ2ดาวได้ก็ดีนะครับถ้าจะเล่นสายแบบงบน้อยค่อยๆทำพอประมาณนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามีการ์ด EXP แบบนี้ก็อัพไปเลยนะครับ Requiem นะยังไงก็ต้องได้ใส่อยู่แล้วนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับผมทั้งการ์ดการใส่การ์ดนะครับแล้วก็ทำของในการบิวนะแล้วก็ในส่วนของออฟแมวนะครับทีนี้ผมพาเพื่อนไปดูเรื่องของออฟแมวหลักๆเนี่ย ค่าพลังนะครับค่าพลังเนี่ยมันจะต่างกันที่ออฟแมวแล้วกันนะ สายงบน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราขยันหรือเปล่าออฟแมวนะครับไม่เกี่ยวกับว่าเติมหรือ ถ้าสายงบน้อยนะครับ พลังจะต่างกันเนี่ยก็คืองบน้อยกับสายฟรีเนี่ยสายฟรีอาจนำงบน้อยก็ได้นะครับถ้าคนขยันนะเพราะว่าใครที่ขยันในการไล่ล่านะครับเพื่อหาทรัพยากรเนี่ยมาทำออฟนะครับเพราะว่าเมือง3เนี่ยถ้าเราจะออฟจริงๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับ คือค่าพลังมันขึ้นเยอะมาก ตั้งแต่อาวุธนะครับอาวุธเนี่ยให้เป็น strength หมดเลยนะครับทำให้สูงที่สุดเท่าที่เราทำได้นะอันนี้ผมไล่เพิ่งมาไล่ทำนะครับเพิ่งมาไล่ทำนะอันนี้ติดคลีเฉยๆนะครับผมก็จะรีใหม่อยู่แล้วแหละสุดท้ายผมก็ต้องไปเล่นในส่วนของ strength หมดเลยนะครับอาวุธนะ เมืองที่3เนี่ยเมืองอัลเบอร์ตานะครับเอาเป็น strength หมดเลยอาวุธนะครับ Talisman Talisman มีก็อย่างที่บอกครับถ้าเล่นสายลดไล่นะครับก็อาจจะเอาเจาะเกราะกายภาพนะครับผมนี่นะ PDF นะครับ PDF bypass ตรงนี้ก็ได้นะครับเวล1เนี่ยเริ่มต้น130เลยนะได้เยอะมากนะครับตอนนี้ผมทำมาถึงเลเวล3นะครับได้150เลยคือเยอะมากนะครับขนาดเมืองพรนะเลเวล11เนี่ยได้แค่130เองนะครับเห็นไหมในเมืองพรอันนี้ผมยังไม่รีนะ Talisman นะครับของมันค่อนข้างยังไม่เยอะเท่าไหร่สมมุตินะครับอันนี้เนี่ยพอนเทล่าใช่ไหมมันเจาะเกาะผมจะรีเจาะเกาะแล้วกันนะครับผมรีเจาะเกาะของเมืองพรนะเลเวล11เฮ้ยเอา ASPD ดีกว่าไหม เฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้นะครับโอเคนะผมจะผมพอมีเซนีนะครับพอได้กดนะปึ๊บ อันนี้ก็คือเมือง3นะครับอัลเบอร์ตานะปึ้งอัลเบอร์ตา ASPD นะครับเลเวล130เลยคุ้มจัดนะเห็นไหมเยอะจัดเลยนะครับ ASPD ขึ้นมาตั้งเยอะเลยอันนี้คือออฟแมวครับบอกเลยว่าใครที่ทำออฟแมวเวลสูงอะพลังมันจะต่างกันตรงนี้นะครับสายฟรีเนี่ยนำสายเติมน้อยได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของประดับนะครับประดับทั้งสองข้างเนี่ยผมเริ่มทำที่อัลเบอร์ตาแล้วนะครับก็ แนะนำนะครับถ้าจะทำจริงๆให้เราไปที่ PDF bypass นะครับถ้าใครเล่นสายลดไล่ก็อาจจะไปเล่น PDF bypass ก็ได้หรือจะไปเล่นในส่วนของ fast ก็ได้นะครับตรงนี้นะแต่ถ้าเราเล่นสาย ADL นะครับ PDF แล้วก็ ASPD นะครับเล็งไปเลยว่า2ค่านี้ต้องเอานะครับต้องเอานะแต่ถ้าคลิเรามันยังไม่ถึงประมาณสัก 3,500 นะครับก็ ลงคีก็ได้นะจริงๆลงคีก็ได้นะครับแรกๆเนี่ยเอาอะไรก็ได้แหละขอให้มันเพิ่มเลเวลเอาง่ายๆนะครับผมเห็นไหมผมก็ยังมีคีมีฮิตเลยนะครับอันนี้แค่ไม่มีเซนีทำไม่เฉยนะครับมันใช้เซนีเยอะนะในการออกแมวนะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแนะนำนะครับในส่วนของการบิ้วของนะครับสายงบน้อยนะเราไม่ควรที่จะไปลงคลิเยอะเท่าไหร่นะครับไปเน้นๆเลยก็จะเป็น ASPD นะครับตรงนี้นะ ASPD หลักๆก่อนเลยนะครับถ้าเป็นประดับก็พยายามไปเปลี่ยนก่อนนะครับตอนนี้นะเราไปใส่ประดับคีไม่ได้ครับผมโอ้โหคีแม่งเล่นยากครับออกยากจริงอันนี้ในความรู้สึกของผมนะถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกคล้ายๆกันนะครับว่าคีมันออกยากก็สามารถแนะนำได้นะครับสามารถแนะนำได้นะว่าทำอย่างไรนะครับอันนี้ผมไปลองไป test แล้วแบบโอ้โหบิวคีบิวยากจริงนะครับฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ